ไปรับหลานสาวแล้วคุณแม่ซื้อมาเป็นซาลาเปาไส้เห็ด ไส้เห็ด เห็ด เห็ด เห็ดดำดำนี่ไม่รู้แป้งเขาผสมไอ้นี่หรือเปล่าถ่าน charcoal เปล่า เดี๋ยวนี้เขานิยมไอ้พวกอะไรที่เป็นถ่าน charcoal เนาะ ขอบคุณมากน้องเออ ภาษาไทยมา ภาษาใต้มาแน่นแน่นแน่นก็คุยกันไปตามภาษาเนาะตามสิ่งที่เราถนัดเนี่ย เมื่อเช้านี้ไปดูคลิปเจ๊ปุ๊ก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 คนสวยเขาไปกางเต็นท์ที่ชัยภูมิ อยู่ในเขตของกรมป่าไม้มั้งนะอุทยานอุทยานเอออุทยาน สวยดีนะ บรรยากาศทุ่งดอกกระเจียวโอ้สวยงามสวยงาม แล้วแกก็เก่งนะแกผู้หญิงคนเดียวด้วย โอ้กางเต็นท์แบบดึงซ้ายดึงขวา โน้มตรงเขาเรียกอะไรหลังคาหรือตรงโค้งๆอ่ะโอ้เก่งนะเก่งนะไม่รู้กางเต็นท์เนี่ยอันนึงเท่าไหร่เนาะแต่อย่างน้อยก็ต้องขับรถพาอุปกรณ์เครื่องมือไปด้วยนะเก่งสุดยอดสุดยอด สุดยอดมากินโรตีกันเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆมามามาอ่ะแครอทเนี่ยแครอทตรงนี้ว้ายกินอะไรเข้าไปกินอะไรเข้าไปอีกแล้วเลี้ยงหลานไปด้วยเอาเขียนคำต่อไป เขียนคำต่อไปลูกคำต่อไปSpanish Spanish S P A Span N I S H Spanish ขอบคุณเจ๊พรคนสวย นี่น้องโนราเขาว่าภาษาใต้มาแน่นเลยอย่าลิ้นนั้นบายอแล้วเวลาเจอเพื่อนพะเนียน คือว่ามันมีกำลังใจนะมันทำให้จิตใจแบบมีเรี่ยวมีแรง <laughs> เออทักทายน้องนี่นานี่นาเพื่อนไหมเดี๋ยวก่อยไปตามแล้วนะน้องนะหน่อยเอาไอ้นี่ไหมเอาประแจไหมน้องบอกกันนะน้องนะนี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ประแจนบางทีก็มันขี้คลาดมันขี้คลาดเพราะว่ามากวนอะไรพนันแลถ้าว่าเอาบอกกันนะน้องนะเดี๋ยวหาคำศัพท์ให้หลานสาวอีกหนึ่งครูให้มาเขียนแล้ววันจันทร์เขียน10คำแล้วนี่ บางคำก็ง่ายเคยเขียนแล้วซึ่ง Spanish มันแปลว่าอะไรนะอ๋อมาจากสเปนเนอะ Spanish ก็เป็นชาวสเปนใช่ไหมCan you write? Can you write Spanish? Come from Spain. มาจากสเปนเหรอ S P A N Span แล้วก็เติม S I S H Can you? อ้าวนี่ไม่กินอ่ะไม่กินวางมาชี้อย่างนี้ได้ไงเพื่อนเหนียวน้ำตามันจะออกมาไม่กินก็เก็บเลยเขียนก่อนสเปนสเปนนั่นแหละคนไทยเราออกเสียงสเปนสเปนสเปน Spanish เอออันนี้สีเหลืองเนอะนี่น่าจะเป็นแป้งฝอยทอง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ฟักทอง <laughs> อันนี้บีทรูทไหมอย่างไรสีสมสีส้มตรำนี่ขอบคุณหมาน้องขวัญเงินมาเร็วนั่นมาเร็วขวัญเงินนั่น Thank you, thank you. แค่ใต้เราสงขลา หาดใหญ่ ภูเก็ต ระนอง พังงา ชุมพร ฝนตกไหม แต่เช้านี้ยังไม่ส่งข่าวให้เพื่อนส่งชุมพรที ไม่รู้ฝนตกไหม เนี่ยเดี๋ยวว่า ถึงกี่นาทีแล้วอะ 11 นาทีแล้ว เดี๋ยวก็ เนี่ยแชร์อยู่ไหนแล้ว แชร์ไป แชร์ไปหาเพื่อนสักขีดกัน แชร์ไปหาคนชุมพรกับคนสงขลา เพื่อนเราเพนะ ไม่พรือ ไม่พรือนะพี่น้องคะ มากินโรตีสายไหม สายไหม สายไหม โรตี โรตี โรตีสายไหม สายไหม สายไหม โรตี ว่าอี แชร์ไปให้เพื่อนคิดกัน คนสงขลาอันหนึ่ง
แล้วพรุ่งนี้หนูเรียนอะไรอะ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ลูก Tomorrow is Sunday. Sunday เรียนครูนี่ไง ครูเลิศ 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 สงขลา สงขลา ชุมพร ส่งไปให้เพื่อนสักเดียวนะ พาเพื่อนมากินโรตี โรตีสายไหม สายไหม สายไหม โรตี ไม่ใช่คุยไรแล้วนี่ <laughs> ขอบคุณมากน้องพร ขอบคุณมากขวัญเงินนะ ขวัญเงินนะ ก็น้องไอ้น้องชนะ น้องเซลอง เซลองเครื่องเขาเสียแล้ว ไม่รู้พันพรือแล้ว ฝนไม่ตกทีอะ ภูเก็ตฝนไม่ตกที แหลกว่าอัน แหลกวันเย็น แหลกว่าที่กรุงเทพฯ